1นาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบก ขอแนะนำวิธีขับขี่รถที่จะช่วยประหยัดพลังงาน ควรใช้ความเร็วคงที่ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากช่วงความเร็วนี้ทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพในการเผาผลาญเชื้อเพลิงได้ดีที่สุด และไม่ควรเบิ้ล กระชาก ลากเครื่องยนต์ เนื่องจากการเร่งเครื่อง การเหยียบคันเร่งจนมิด จะทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงถูกฉีดเข้าห้องเผาไหม้มากยิ่งขึ้น นอกจากสิ้นเปลืองแล้ว น้ำมันเชื้อเพลิงส่วนเกินจะทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์เกิดเป็นมลพิษ หรือในกรณีเครื่องยนต์ดีเซล ก็จะทำให้เกิดควันดำ เพิ่มปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในอากาศอีกด้วย ดังนั้นการค่อยๆเหยียบคันเร่ง ขับรถให้นิ่มนวล ใช้ความเร็วสม่ำเสมอ จะช่วยประหยัดน้ำมันทันทีตั้งแต่ช่วงที่ออกตัวครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม